มาดูรถบ้านมือเดียวครับ คันนี้เป็น Mazda CX-5 ครับ 2.0S ปี 2017 ครับ ตอนออกห้างเนี่ย 1,410,000 บาทนะครับ เป็นรุ่นรองท็อปนะ บอกเลยว่าราคาแพงมากนะครับ Mazda เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของช่วงล่างครับ นะ แล้วก็ขับสนุก คือขับดีอ่ะ ขับเร็วๆเนี่ยรู้สึกว่ามันแน่นมากๆนะครับ วันนี้ครับต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยตกมากๆนะสำหรับรถมือ 2 ตอนนี้นะ1.4 ล้านกว่าๆใช่ไหมฮะ วันนี้เหลือแค่ 499,000 บาท เดี๋ยวคุณมาชมว่ามันน่าใช้ขนาดไหนนะฮะ คันนี้รถมือเดียวยังไม่พอนะ ยังมีเลขไมล์แค่ 90,000 โลนะครับ ก็ผมว่าคุ้มนะ 499,000 บาท คุณได้ขับรถระดับแบบนี้เลยอ่ะนะ ตัวนี้เนี่ยด้านหน้าต้องบอกว่า Mazda เนี่ยทำออกมาโดดเด่นในเรื่องของไฟครับ ไฟหน้าเขามีความเป็น LED คมชัดมากๆนะฮะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอก LED เล็กๆ ตรงนี้ แต่มีความสว่างมากๆเลยนะ เป็นสีขาวเลยนะฮะ กระจังหน้าเนี่ยนะโดดเด่นอยู่แล้วนะทำให้รถเนี่ยดูมีแบบสปอร์ตมากๆนะครับ โอ้โห ด้านหน้ามีทั้งเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะครับ คือออปชันดีเลยนะฮะ มาดูด้านข้างครับ ด้านข้างต้องบอกว่าเป็นรถ SUV crossover ที่ใหญ่เลยนะ เป็น 5 ที่นั่ง แต่บอกเลยว่าบอดี้ใหญ่และยกสูงนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณปีนฟุตบาท คุณตกหลุม คุณไปได้ทุกที่ในเมืองไทย แม้ว่าถนนจะไม่ดีนะ ก็ได้หมด คันนี้มีการเสริมหล่อมาก็คือเป็นล้อแม็กของโมโม่นะ ล้อแม็กพร้อมยางเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแพงมากนะครับ หลายหมื่นมากๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาอยากได้ซีรีส์ยางที่ใหญ่เพื่อให้เป็นยาง SUV อ่ะ ยาง SUV เนี่ยจะแพงนะฮะตัวนี้เป็นยางขอบ 18 นิ้วเลยนะ 235 60 R18 เป็นยาง Continental นะฮะ ยังใหม่อยู่เลยนะ ตัวลูกค้าเปลี่ยนมาได้ไม่นานนะครับ แล้วก็วิ่งน้อยคุณดูดอกยางก่อนนะฮะ ลายของยางค่อนข้างสวยนะครับคุณดูนะ แล้วมาพร้อมกับแม็กสีดำด้านตัดด้วยสีเงินโมโม่สวยเลยนะนี่ สีดำด้านนะครับ โหขับดีเลยนะฮะยางเกาะถนนมากนะครับ มาดูด้านล่างนี่โหใหม่มากนะครับ คือรถบ้านมือเดียวอ่ะนะ วิ่งน้อยนะ แล้วเป็นรถที่ขับดีจริงๆนะ มาดูต่อในเรื่องของกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว ในตัวนะฮะเป็นแบบ LED ด้วยนะครับ มี blind spot เตือนรถด้านข้างจะอยู่ที่เหนือเลนนะจะกระพริบเป็นสีส้มนะฮะ ใช้กรณีเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายใช่ไหมฮะมีรถด้านข้างมามันจะกระพริบเตือนว่ามีรถนะ ในส่วนของ Comfort Access เขาให้มาเลยประตูคู่หน้านะครับ ก็เข้ารถหรือล็อกรถโดยแค่สัมผัสปุ่มนี้นะครับ ในส่วนของ คันนี้นะต้องบอกว่าเจ้าของเนี่ยค่อนข้างจะรักรถนะ เพราะอะไรผมสังเกตคนที่ลงทุนกับการติดฟิล์มใส นะครับ ต้องบอกว่าเป็นหมื่นนะหมื่นกว่าบาท20,000กว่าบาทเนี่ยคือมีแน่ๆราคานี้ ฟิล์มใสที่เขาติดเนี่ย กันรอยในส่วนของตามพวกมือจับ นี่ฮะตรงนี้นะด้านใน1จุด ยังไม่พอนี่เขาติดตรง ด้ามจับเนี่ยทุกอันเลยคุณดูเขาติดหมดเลยนะครับคือเขารักรถมาก Mazda เนี่ยชอบเป็นรอยตรงนี้ฮะตรงนี้เป็นดำเงา ถ้าไม่ติดฟิล์มนี้ไปเลยนี่คุณดูมีการติดฟิล์มมานะที่เสาต่างๆนะครับผมบอกเลยว่าเขารักรถนะแพงมากนะนี่ติดทุกอันที่เป็นดำ piano black นะฮะติดทุกอันครับ โอเค เนี่ยตามมือจับติดหมดติดหมดนะแล้วบอกว่าดูแลดีมากนะครับนี่ยางหลังเอามาดูยางหลังหน่อย ยางหลังก็ซีรีส์เดียวกันนะแล้วก็ต้องบอกว่า ตัวนี้เป็นดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับยางก็ยางแบบอ้วนโตมากนะฮะ ดูสวยเลยนะอ่ะ มาต่อ ด้านท้ายครับขับตามก็ต้องบอกว่าโดดเด่นนะ นี่ปลายท่อฮะ เสริมหล่อมานะครับแต่ไม่มีเสียงอะไรนะแค่เป็นเสริมปลายท่อเฉยๆนะฮะสปอยเลอร์ด้านบนเนี่ยเป็น Kevlar นะครับไม่ชอบแล้วก็แกะออกได้นะฮะแล้วก็เจ้าของเนี่ยติดฟิล์ม V-Kool นะก็ต้องบอกว่าเฮ้ยไม่ธรรมดานะ นี่ ด้านท้ายไฟ LED กล้องมองหลังอะไรมีอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะคันละตั้ง1.4 ล้านกว่าๆและฝาท้ายได้ไฟฟ้าด้วยนะครับ ด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่า CX-5 เนี่ยเป็นรถที่ใหญ่มากนะใครที่ต้องการรถขนาดใหญ่ไปต่างจังหวัดใครที่ของเยอะๆต้องมีรถแบบนี้นะฮะที่แบบของเต็มรถอ่ะ แล้วเวลาพับเบาะเราแค่ดึงตรงนี้ มันก็จะพับอัตโนมัติให้นะครับในส่วนของตรงนี้เขาเรียกว่าม่านบัง สัมภาระนะครับนี่เวลาเราจะใช้งานเนี่ย ตัวนี้มันต้องดึงติดกับตรงนี้ครับ ปกติเนี่ยดึงติดกับตรงนี้เลยนี่ฮะยึดกับตรงนี้ได้เลยเวลาเราเปิดฝาหลังเนี่ยมันก็จะบังแดดอะไรให้ด้วยทั้งหมดเลยนะครับ ก็พับเบาะราบได้นะ ผมจะแกะให้ดูก่อน นี่ครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่ชอบใช่ไหมครับเราก็สามารถถอดออกได้นะฮะสามารถพับเบาะราบได้นะเวลาใครมีของนะหรือใส่จักรยานนะพับเบาะดึงตรงนี้นะ ข้างล่างมีอะไร ตัวนี้มียางอะไรครับใครออกต่างจังหวัดครับนี่แล้วก็มีกล่องโฟมอะไรใส่สำหรับแม่แรงบล็อกคันล้อยังไม่เคยใช้งานนะใส่ถุงทุกอย่างใส่ถุงนะครับและนี่ฮะผมให้ดูกาวเดิมกาวสีครีมพื้นสีเทาแบบนี้เดิมๆนะฮะ ไม่มีรอยเคาะนะครับไม่มีรอยทำสีนะครับ ปล่อยเลยก่อนเดี๋ยวจับเองนี่ โอเคนี่นะฮะเป็นไง เดิมนะผมบอกเลยว่าสะอาดสวยคันนี้นะสะอาดเลย ผมแม่แรงใส่นี่ก่อน ทุกอย่างห่อในถุงพลาสติกหมดนะครับช่องนี้ก็มีใส่ของได้นะครับนี่ฮะ คือ เหมาะกับแม่บ้านอ่ะจริงๆแม่บ้านที่ของเยอะนี่ฝั่งนี้ก็ทำได้นะถอดได้หมดนะฮะอ้าวเดิมไหมคุณดูสติกเกอร์ยังอยู่3จุดตรงนี้ซ้ายขวายังมีนะเม็ดอาร์คชัดฝากระโปรงท้ายไม่มีถอดแกะน็อต นะก็เดิมเห็นไหมคุณดู mark ก่อนนะครับ นะเอาเป็นว่าถ้ามีชนหนักน้ำท่วมผมยินดีรับซื้อคืน 100% นะครับก็ไม่ต้องกังวลนะเครื่องเดิมสีเดิมนะ มือเดียว ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ มาดูด้านฝั่งนี้ก็ส่วนในเรื่องสีเนี่ยมีริ้วรอยเล็กน้อยมากๆครับ ก็เท่าที่ผมมองด้วยสายตายังหาไม่ค่อยเจอเลยมีแค่ ริ้วรอยนิดหน่อยจริงๆนะฮะ เนี่ยผมชอบมากเลยตามมือจับเขาติดหมดเลยเนี่ยติดหมดยังไม่พอนะเดี๋ยวข้างในเขาติดทั้งคัน ผมบอกเลยหลายหมื่น รู้สึกจะประมาณ 2-3 หมื่นขึ้นนะฮะและนี่ฮะ ตรงนี้ดำเปียโนเป็นรอยง่ายมากนะคุณคนไหนที่ซื้อมาสด้าแล้วได้ติดฟิล์มเงี้ยดีแล้วเนี่ยไม่ต้องไปแกะนะแกะมานี่เป็นรอยเลยนะถ้าเกิด ไม่ติดเนี่ยเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะช่องวางของต่างๆนะฮะ ลายไม้เป็นลายไม้สีเทาดำค่อนข้างสวยนะครับตัดด้วยสีเงินนะ detail คือต้องบอกว่ามาสด้าเนี่ยวัสดุภายในตกแต่งดีดูมีคุณภาพอ่ะง่ายๆเลยเห็นไหมดูหนังเขาเนี่ย มันทำให้รถภายในมันหรูนะปกติรถญี่ปุ่นทั่วไปเขาจะใช้เป็นพลาสติกนะลดต้นทุนแต่เนี่ยการที่ทำเป็นหนังเนี่ยมันทำให้รถดูพรีเมียมมากขึ้นเนี่ยเป็นหนังหมดเลยผิวสัมผัสมันจะดูนุ่มนะครับ scuff plate CX-5 นะฮะ มาดูออปชันนี่ traction control ปิดได้ i start stop นะช่วยประหยัดน้ำมันเปิดฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็ช่องแอร์เป็นสีเงินสวยๆเลยนะวัสดุดี คอนโซลยังบุด้วยหนังครับก็ทำให้ดูมีความเป็นพรีเมียมมากขึ้นในส่วนของพวงมาลัยฮะ multifunction มีระบบ cruise control นะออกต่างจังหวัดเนี่ยล็อกความเร็วได้นะครับและมีในส่วนของ Airbag โลโก้ Airbag นะพวงมาลัยสวย อันนี้เดิมๆนะเป็นหุ้มหนังเดิมๆเลยนะฮะ เลขไมล์แค่ 90268 ก็คือ 90,268 โลนะครับเท่านั้นนะน้อยนะตัวนี้มี Head Up Display นะจะทำหน้าที่สะท้อนความเร็วเข้ากระจกนะทำให้เราไม่ต้องก้มมองเรือนไมล์เนาะเพื่อความปลอดภัย ระบบไฟหน้าอัตโนมัติระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติคุณไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรเลยเปิดออโต้ไว้นะมันทำงานอัตโนมัติ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติครับให้มาหมดช่องวางแก้วต่างๆมีช่องวางใส่แว่นนะฮะช่องใส่แว่นนะ มีอะไรอีกคันนี้ออปชั่นค่อนข้างเยอะนะในส่วนของจอกลางนะก็ยังเป็นจอแบบทัชสกรีนได้นะครับก็ ตั้งอยู่บนคอนโซลมองง่ายนะบลูทูธได้หมดอยู่แล้วนะ Navigator นี่มีไหมน่าจะไม่มีนะ Navi เนี่ยเท่าที่ผมรู้เนี่ยก็คือ Mazda จะมีขายเพิ่มที่ศูนย์ ก็คือซื้อเป็นเมมเขาอะเอาตัวนี้มี Navi ด้วยอะแสดงว่าลูกค้าจ่ายเงินเพิ่มนะ เนี่ยคุณดูดิมีเนด้วยนะ บางคันไม่มีนะ อ่ะมาดู นี่ช่องแอร์ดูพรีเมียมไหมใส่ซีดีได้ปุ่ม push start แอร์ดิจิตอลแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะ detail ต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าพรีเมียมจริงๆในส่วนของเกียร์มาดูใกล้ๆหน่อย ผมบอกเลยว่าคันนี้ใหม่นะเจ้าของเป็นผู้หญิงค่อนข้างที่จะรักรถและนี่ฮะติดฟิล์มหมดเลยทุกส่วนที่เป็นดำเงาเปียโนโคตรดีนะ เบรกมือไฟฟ้าเบรกออโต้โฮไอ้ตรงนี้เป็นตัวควบคุมจอถ้าเราไม่อยาก touch screen เราใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับใช้ง่ายนะไม่ต้องเอื้อมไป ช่องวางแก้ว2ช่อง แล้วก็นี่กุญแจเป็น keyless นี่ดูซองก็รู้แล้วนะฮะ ที่เท้าแขนต่างๆใหม่บุด้วยหนังหมดเลยเป็น soft touch หมดเลยต้องบอกว่ามันทำให้ดูพรีเมียมนะครับผมบอกก่อนนะสวยเลยแล้วก็ต้นทุนแพงนี่ดูคอนโซลหน้าตัดลายไม้อ๋ออีกส่วนหนึ่งคุณเห็นเสา A เสา B ด้านหน้าไหมที่ผมชี้อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเขาติดพลาสติกหมดเลยอะ ดูดิ คือมันเป็นสีครีมนะเขาก็กลัวเลอะนะฮะอันนี้ถือว่าเขารักรถมากเลยนะ สุดยอดเลยอะมีทั้งเสา A เสา B อะแพนต่อ เบาะสวยงาม นะฮะเหมือนกันนะตัวนี้เป็นเบาะหนังคุณภาพเนี่ยดีเหมือนกันนะเบาะคู่หน้าเนี่ยรู้สึกเดี๋ยวนะผมขอลองดู คู่หน้านะปรับไฟฟ้าเลยเพราะว่านี่เบาะฝั่งนี้ก็ปรับไฟฟ้า แล้วก็นี่ memory 2จุดปรับไฟฟ้าได้นะครับส่วนของเบาะผมอยากให้ดูผมไม่ได้ทำอะไรนะนี่คือเบาะหนังแท้ นะก็ต้องบอกว่านี่คุณภาพของ Mazda เบาะเขาตัวใหญ่ สังเกตเบาะเขาตัวใหญ่อะมาดูปีกเบาะตรงนี้หน่อยก็ยังสวยงามอยู่นะครับเนี่ยมีโลโก้แอร์แบ็กด้านข้างคือตัวนี้จะมีแอร์แบ็กด้านข้างด้วย side airbag อ่ะดู นะ ดูสีผ้าหลังคาโคตรสะอาด นะ ผ้าหลังคาสีครีมด้วยนะครับ คันนี้ detail ดีเลยนะผมเป็นคนชอบคนที่แบบดูแลรถแบบนี้แหละนะ รถมือเดียวเขาซื้อมาตั้ง1.4 ล้านใช่ไหมวันนี้ โอ้เหลืออยู่แค่ 499,000 บาทคุณ นี่พวกนี้ติดติ๊กเกอร์หมดเลย นะทั้งคันอะหลายหมื่นบอกเลยนะ คุ้ม แอร์หลัง2ช่องครับเบาะต่างๆสวยงามนะ ขับโคตรดีอะช่วงล่างนิ่มมากนะมาสด้านะ มาดูเครื่องยนต์หน่อย เครื่องยนต์ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีพอดีนะตัวนี้ก็ 165 แรงม้า Skyactiv รองรับน้ำมันสูงสุด E85 นะครับใครอยากประหยัดน้ำมันก็เติม E85 ไปเลยนะ แต่ว่าบอกเลยว่าเครื่อง 2,000 ตัวนี้แรงมากนี่ดู พวกยางแท่นเครื่องอะไรเครื่องยังไม่เคยแกะเห็นไหม mark ต่างๆตรงนะฮะคุณดูชุดแผงคานหน้าหม้อน้ำพลาสติกสติกเกอร์ติดสนิทหมดนะครับเนี่ย นะคือเราดูเวลาเราดูรถเนี่ยเราต้องดูตำหนิดูความผิดเพี้ยนเพราะว่าถ้ารถชนมาเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้น็อตเดิมเลยเห็นไหม mark ยังตรงอยู่นะครับก็ เนี่ย เป็นไปไม่ได้ที่จะชนหนักนะครับนี่นะโลโก้มาสด้าชัดเจนมากไม่มีรอยพ่นสีป้ายมก.ติดสนิทเป๊ะ คันนี้สวยนะครับก็ซื้อได้นะผมบอกเลยราคา499จากราคาป้ายแดง1.4 ล้านกว่าหายไปล้านหนึ่งหายไปเกือบ1 ล้านบาทนะฮะ นะใครซื้อป้ายแดงเจ็บหนักมากๆนะสนใจคันนี้นะโทรมาหาผมเลยน้องแบงค์ 087 440 8888 84 ตัวครับดูรถที่พระราม 9 แยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมร้านโยรัชดา BY คุณแบงค์พระราม 9 นะ